สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา พูดเกี่ยวกับความคืบหน้านะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจปีหกเจ็ดนะครับ ในวงเงินหกแสนล้านบาทรัฐบาลนะครับดัน Digital Wallet Easy E-Receipt นะครับ คืบหน้านะครับรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจดันเงินลงระบบเศรษฐกิจปีหกเจ็ดกว่าหกแสนล้านบาทนะครับครม.ไฟเขียวนะครับ Easy E-Receipt นะครับลดภาษีสูงสุด ห้าหมื่น ใช้จ่ายตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สิบห้า ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะครับ ใช้ซื้อสินค้าที่ร่วมรายการโดยออกกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ส่วน Digital Wallet จุลพันธ์ยกร่าง กฎหมายพรบเงินกู้นะครับ อยู่ในขั้นตอนส่งสภานะครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องการผลักดันให้ เกิดขึ้นหลังจากที่เศรษฐกิจขยายตัวได้ต่ำและรัฐบาลมองว่าเศรษฐกิจนั้นเกิดวิกฤต ล่าสุดในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการนะครับครม.สัญจรจังหวัดหนองบัวลำพูมีความคืบหน้าที่สำคัญทั้ง จากโครงการเติมเงินในกระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท และโครงการกระตุ้นการใช้จ่ายเพื่อลดหย่อนภาษีหรือโครงการ Easy E-Receipt นะครับโดยทั้งสองโครงการจะทำให้มีเม็ดเงินสู่ระบบเศรษฐกิจประมาณ หกแสนล้านบาทในปี สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ด้านนายเชษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังนะครับ แถลงภายหลังเป็นประธานการประชุมครม.สัญจรถึงความคืบหน้าการออกร่างพระราชบัญญัติ หรือว่าพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านนะครับเพื่อแจก ผ่านโครงการ Digital Wallet คนละ หนึ่งหมื่น บาทว่าได้มีการพูดคุยกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีช่วยคลังนะครับ โดยจะมีการนะครับส่งหนังสือสอบถามไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาถึงการออกพรบพรบกู้เงินภายในสัปดาห์นี้ คลังส่งหนังสือถึงกฤษฎีกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับยังได้กล่าวว่าได้ส่งหนังสือสอบถามเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการยกร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเสนอไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้ว โดยตอนนี้ยังไม่ได้ร่างกฎหมายอะไรเพียงแต่ ส่งคำถามไปยังกฤษฎีกาถึงความชอบด้วยกฎหมายในการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลนั่นเองนะครับ โดยทำเป็นหนังสือไปแล้วเป็นคำถามในการออกกฎหมายและจะต้องสอดคล้องกับหลักเกณฑ์วิธีการทางกฎหมายด้วยนะครับ ทั้งนี้ยืนยันว่าในการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่ผ่านมาอาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับ เพราะกระทรวงการคลังได้พิจารณาตัวเลขเศรษฐกิจไทยล่าสุดซึ่ง สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับได้มีการแถลงออกมาแล้วและ ได้นำไปรวมไว้ในหลักการและเหตุผลของการดำเนินโครงการที่ให้เกิดความครบถ้วนนะครับ ส่วนรายละเอียดในคำถามมีอะไรบ้างนั้นนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยอมรับว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้แต่เมื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาเห็นชอบแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการยกร่างพระราชบัญญัติต่อไป จึงเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่มากเพราะกฎหมายการเงินมี มาตราที่เกี่ยวข้องไม่กี่มาตราเท่านั้นนะครับ ไฟเขียวนะครับเป็น Easy นะครับ Receipt บูมเศรษฐกิจปี หกเจ็ด นะครับ ทางด้านนะครับแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.สัญจรเห็นชอบโครงการ Easy e-Receipt นะครับ หรือชื่อโครงการเดิมคือ e-Refund นั่นเองนะครับที่ให้ประชาชนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องชำระภาษี ไปจับจ่ายใช้สอยในวงเงิน ห้าหมื่น บาทกับร้านค้าที่ออกใบกำกับภาษี ใบรับในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบ e-Tax นะครับ กำหนดระยะเวลาใช้จ่าย สี่สิบห้า วันนะครับโดยโครงการจะเริ่มดำเนินการวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด หรือราว สี่สิบห้า วันนะครับ โดยโครงการนี้นะครับคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคน คิดเป็นวงเงินใช้จ่ายประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทมีผลช่วยให้ จี ดี พี ปี สองห้าหกเจ็ด ขยายตัวได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยภาครัฐจะเสียรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับโดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับสามารถนำใบกำกับภาษี ดังกล่าวนะครับไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยหากคิดเป็นฐานรากภาษี เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนและได้ลดภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้จ่ายสูงสุด ห้าหมื่น บาท ก็เท่ากับว่าได้สิทธิ์ลดหย่อน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เท่ากับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนอกจากนี้ โครงการ Easy e-Receipt นะครับยังจูงใจร้านค้าในระบบภาษี เข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์อีกนะครับ อของกรมสรรพากรอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขสำหรับผู้ใช้โครงการ Easy e-Receipt นะครับ ได้แก่ผู้ที่ไม่ได้เงินในโครงการ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สามารถนะครับใช้ลดหย่อนภาษีได้ ห้าหมื่น บาทตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด ยื่นภาษีปี หกแปด การซื้อสินค้าจากร้านค้าที่อยู่ในฐานระบบภาษี ที่สามารถออกใบกำกับภาษีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับ โดยนำใบกำกับภาษีจากการซื้อสินค้าบริการมูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาท มาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้นะครับ สำหรับรายละเอียดและเงื่อนไขสินค้าที่เข้าร่วมรายการในส่วนของค่าซื้อสินค้า หรือค่าบริการดังต่อไปนี้จะจ่ายให้แก่ผู้มิได้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้แก่นะครับ ก็จะมีค่าหนังสือ ค่าหนังสือพิมพ์นิตยสารค่าบริการหนังสือหนังสือพิมพ์นิตยสารที่อยู่ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ค่าสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นสินค้าที่ลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนแล้ว โดยกรณีซื้อสินค้าหรือรับบริการดังกล่าวจากผู้มิใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ต้องได้รับใบรับในรูปแบบใบรับอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ e-Tax นะครับ แล้วก็ของกรมสรรพากรเท่านั้นนะครับ โดยค่าสินค้าหรือค่าบริการที่ไม่เข้าร่วมรายการลดหย่อนนะครับตัวนี้ก็คือจะ ไม่เข้าร่วม ที่ไม่ได้เข้ารายการลดหย่อนนะครับได้แก่ ประเภทนะครับ ซื้อสุค่าซื้อสุรานะครับเบียร์ แล้วก็ไวน์ค่าซื้อยาสูบนะครับค่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์หรือและ เรือนะครับเรือก็ไม่เข้าข่ายนะครับ แล้วก็จะมีค่าน้ำมันและก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้านะครับ ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต และค่าบริการสำหรับบริการที่มีข้อตกลง การให้บริการระยะยาวซึ่งเริ่มต้นก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ หรือสิ้นสุดสิ้นสุดลงหลังวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด แม้ว่าจะจ่ายค่าบริการระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกเจ็ดก็ตามนะครับ ค่าเบี้ยประกันวินาศภัยนะครับ โดยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ อธิบดีกรมสรรพากรประกาศกำหนดโดยผู้ประกอบการนิติบุคคลไม่จำกัดรายได้สามารถจัดทำใบกำกับภาษี อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ใบรับอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ e-Tax นะครับโดยศึกษารายละเอียดและลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ e-tax นะครับ org rd go th นะครับเดี๋ยวเราขึ้นบนหน้าจอให้ก็ได้นะครับ และสำหรับผู้ประกอบการนิติบุคคลและ บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และมีรายได้ไม่เกินสามสิบล้านบาทต่อปีสามารถจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ e-Tax ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่เป็นการข้อมูลกระตุ้นเศรษฐกิจภายในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับวงเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนส่งหนังสือเข้ากฤษฎีกาอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงนะครับทางเราจะกลับมาอัปเดตกันอีกครั้ง อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวงเงินดิจิทัล วอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ